เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสอง พี่ปุ๊ทำอะไรพี่ปุ๊พี่แปะ
เอวคืออยู่
เกมมี่ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ
อีแม่ง
ดีครับ สวัสดีพี่หนึ่งเหรอปหนึ่ง วิ่งหนีสิได้ยินอันตรายอ่ะ ก็ว่าตาย ตีโอสวัสดีค่ะ
อีนี่บังไฟกู
อ่ะ อีนี่ก็ได้สู้ อัฟฟ้าเสียเนี่ยพอตายเลยเอ้ยจืด
ที่เธอนั้นยังไม่เคย
วาย เพื่อนสวยปะเพื่อนสวยนะ
อ่ะ
ที่สนใจเพื่อนเราวะเพื่อนเราสวยนะเว้ยเออแก
โสดนะจ๊ะหัวหนึ่ง
โหดจริงทั้งสองมีทั้งสองมีทั้งเข่าอ่ะเออ อย่างที่ลำแข้งล้วน
ผมหัวกูดูแสง
ปูบทจังได
ผมมาโซ่
โฆษณาเก่งรออะไรบ้าก็มาดิค่ะไข่กวาล่า ขี่จักรยานมาเลยเหรอพี่เป้า โดมินิกสวัสดีค่ะ
อ้าวโหกูอ่าน นี่ละ เขาส่งมา
บาย
โอ้โห
สวัสดีที่เราก็มาเอาดิเอาดิ สวัสดีค่ะ
ไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเป็นบ้านะ
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น มึงน่ะเป็น กูต้องร่วมกู
มึงก็เหลือมึงเบิ่งมึงเลยวะ
ขอบคุณที่กดติดตาม เบิร์แล้ว อ่ะอีกทีไปเล่นบาสยังมึงจะเช็คของนานปะ
มึงก็จะเข้า
ฮะ ใช้เกมสวัสดีครับยัง
ถ้าเลย
เช็คของอยู่ใช่ปะ
คนเบิ่งมึงเลย
เดี๋ยวสาเต็มเลย
ก็เลย
เดี๋ยวใส่เครื่องเลย
ว่าจะคน
คนเยอะจัดใครเยอะ ที่บ้านเราเหรอ CF F ใครอ่ะมึงจะ F ใครอ่ะ
เอฟคน
สาวนครพนมมีแต่ผู้สาวตาหักเนาะแม่นจ้ามีแต่ผู้สาวเป็นตาหัก
กูจะไปห้องเรียน นี่จ้าขายแว่นนะคะ40 บาท F เลยค่ะ
F แว่นแถมคนนะ F แว่นแถมคนไปเลย
ค่ะรีบก่อน
มาขอบคุณที่กดติดตามครับ FM สล็อตน้อยบัดดีค่ะ เขาบอกว่ากูนี่อ่อยแบบ กูแบบคือกูอ่อยตรงไหนวะ
F แว่นนะคะ 40ค่ะ
โตแมงว่ายพี่โป๊ะ
มึง
วันนี้ไม่มีเรื่องผีมาเล่านะ ต้องไปอ่านก่อน
F นะคะ
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวโอ้ยใจควายเอ้ย ตาพลอยสวัสดีครับ
50 บาทค่ะ F จูพร้อมคนนะคะ
ฟอลเพย์อย่างเราคืออะไรวะเอ้ย
มีนมด้วยนะคะ
อีใส่ยาลิทุกคนกูกับบินกูเห็นอย่างกูก็เลยซื้อว่ากูจะบินไปเบิดเต้าสวัสดีค่ะเกียร์ยังพลอย <coughs> แต่กูหายใจรู้สึกกูยังสิบินเลย
ปิดเถอะมึงจังไรอันนี้ห้อนปิดเถอะ
ใส่เสื้อเพราะอะไร TikTok ก็ไหลได้เลย
ฮันมีคน F เดี๋ยว
โอ้ยวัยรุ่นเซ็งเซ็งอะไรอ่ะ
F กันนะ
สวัสดีค่ะ เข้ามาฝากกดติดตามหนูด้วยนะ ฝากติดตามกันเนี่ยได้เดี๋ยวติดตามกับ โอ้ ชื่อสาย
เฮ้ยอันนี้หลายผือวะ
เพื่อนเราชื่อสายมัน ลาอีแตนมาสัก
อยากได้มั่งนี้
อ้าวเต็มโตแล้วมึงค่ะ
งามวะ
มึงต่อยมึงเนาะ
หัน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 
อีสายโอ้ย
อีกูได้ โสดค่ะ
ดีจ้าหวัดดีไปรุ่นหู เจ้าบ้านตามระเบียบยืน เมื่อเพื่อนมาบ้าน เจ้าบ้านยืน
หันบ่มีเพอเอฟออก โทรศัพท์อ่ะ
ผมไหนผมพูดอยู่ในห้องผม
มีใครเอฟไหมคะ <laughs> เอ้ามึงบายเพิ่ง เขาเล่นเขามาบายมึงเนี่ยค่ะ
เยี่ยเยี่ยใส่อยู่ไกลเอ้ย สวัสดีค่ะคนสวยน่ารักสวัสดีค่ะ ก่อนแท้ เออติดวิญญาณกู อ๋อ ตรงไหนคนสวย
บ่แม่นอีดีมเด้
ไม่ไหวก็คือแถว
แต่กูว่าอีดีม เนาะ ทั้งรถทั้งส่งทั้งมัดผม
ยางมัดผมกูอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมไปธุระก่อนนะ โอเคค่ะ พี่โจ้สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ
เอ้ยเอ้ย เรื่องอดีต
กูคือโจ้เหรอวะ
ชื่อเพลง
พี่รถถังสวัสดีค่ะ
อ๋อ เพลง
กูจะไปเฮ็ดเพลงอะไรไหม สอรี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินอะไรยังครับพี่รถถัง คือขอบคุณค่ะ ยังครับ สวัสดีครับพี่โจ น่ารัก ขอบคุณค่ะ อาร์ตเหรอ ขอบคุณค่ะ วันนี้ช่วยเหลือน้องเลยหนึ่งด้วยอะ เดี๋ยวดูก่อน มันล็อกยังไงอะ น้องทำอะไรได้บ้าง นี่ยังบุกล็อกเลย ยังใส่ชุดได้เลย
พวกกูด่าเด็กอายุ 17 แต่ที่
สุดนะ จะพาเงียบ หาเรื่องผีมาเรา
บ่สิเงียบบ่สุเนาะ เบิ่งฟังเพลงดู
ไม่มีใครเล่นเกมเลยเหรอ
ก็เหลือเบิ่งมองเหลือวะ
เดี๋ยวสาวที่มายัง
เห็นแต่เข้าร่วม แก้เครียด
เข่ากูแดงหมดแล้ว
เอาถุงมานี่กูดีกว่า
แบงค์ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ
เบิ่งโลดท่าตา
ไปกูบอก
กูนี่นะ หันเก้าอี้เบิดเหรอ
เบิดเรา
ไปเอาโซฟาหั้นนะ กูบอกมานั่ง เย็นนาง
ก็กระตื่น
เย็นนางอีหล่ะ
เอาปะ
เอเตอร์
ปานเลยจังเติมเพิ่ม ซื้อเฮ็ดไข่ไว้เฮ้อ แล้วได้เลขเดียว โลนึง 150 เติมเพิ่มแล้วแม่ บ่มีเน็ตเนี่ย
ฟังบ่รู้เรื่อง
จะอยู่กันเลย
อันนี้เป็นทำส่งไวไฟแล้วนี่
เจ้าอยู่กันเลย
แม่เดียว แม่เดียวกับเฮ็ดละโงก
เจ้าอยู่กันเลย
อยู่ภูพี่บัว
เมื่อเลยเจ้าละมา
โอ้ย บ่เฮิงดอก ข้าวกินสิเบิดแล้ว เดี๋ยวข้าวถังสีเดียวนึง
เบอร์เตอ
ข้าว
เบอร์เจ้าเบอร์เลย
เบอร์ 76 75 ลงท้ายแม่นบ่เว้ย
7
5 76 บ่
096 นี่เหรอ
เงียบว่ะ ได้ยินเสียงเด็กน้อย
แล้วไม่ตื้อ จ้า มันมี 76 หรือ 75 นี่แหละ
096 368 7675
เออ มาแล้ว โอ้
แกสิงกล้อง
เน็ตหลายมื้อแล้วนี่ จำส่งไวไฟ เออ จึงได้โทรหาแม่หมูกี้ โทรโมก
เต้ยหวัดดี
เติมผู้เดียวเลย เต็มที่ 11 พวก ได้เดียว ซื้อ
อ้าว ลุงพล สวัสดีค่ะ
สามลูกคุณ
พี่มนัสสวัสดีค่ะ
แต่จ้อยก็โทรมา
อ้าว ป้าแตนสวัสดีค่ะ
ซ้ำนี้แหละ เขาบอกว่าภาษาเติมให้เรา
เออ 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 ใครสิ้นเหรอ
เล่น มาแต่หาหมอ หยุด
อ๋อ เป็นเลยเหรอ
ฮ้อนว่ะ ไปหาซื้อน้ำเย็นมากินได้ไหม
มันเอ๋ น้ำแข็งนี่ล่ะ
น้ำแข็งมีบ่
มีน้ำแข็ง เออ เออ
ไอเต้าอ้วนหวัดดีครับ
มีแต่น้ำแข็ง น้ำโค้กก็มีวง
อามหวัดดีครับ อามหวัด
มึงเป็นบ้าอีทางหลังเพราะว่า
ไหลสุกะไหลในกลุ่มแล้ววะ พลทหารหวัดดี
พวกกูซื้อพวกสีหวานๆ นี่พวกคือเด้ บ่ซื้อสีแบบว่า
แบบกูเด้ บ่คือ
นี่นะมึงเบิ่ง
เออ
บ่ซื้อสีอื่น
รักเท่าที่มี ขอบคุณกดติดตามค่ะ
เบิ่งกูไลฟ์สดนี่ดู
พี่ส้มจุกค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พลทหาร สวัสดีค่ะ พี่รักเท่าที่มี กินข้าวหรือยังคะทุกคน ยุทธใหม่แล้วครับ ใช่ค่ะ
ทำไมเพราะฉันไม่นอนดึก
ไม่ใหม่แล้วมั้งเวล20แล้ว
มองไม่มันไหนตอนไหน อ้าว อืม
พี่ CMP หวัดดีค่ะ อ่านทันไหมวะ
จีบได้แฟนไม่รักแต่อย่าเพิ่งทักมาตอนนี้นะคะ
มันยังไม่นอน
ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับ
โอ้
ขอบคุณค่ะพี่รักรักเท่าที่มี
400 590 690
10ไหม ไม่ถึง10ดิ <laughs> นึกว่าได้ลุกนั่งละ เพิ่งหัดครับ เพิ่งหัดครับ ลองกดกล่องแล้วก็กดย้ำๆก็ได้นะคะ <laughs> เพื่อหัดอะ ก็ว่าไปกูกระเด กดเพลงไหม
เปิดเสียงลำโพงนะ
เออเราเปิดเสียงลำโพงกับเปิดลำโพง
เห็นกูสดแหละ
เมื่อเสือกใส่กางเกงสีขาวอีกกางเกงในชมพูได้ชุด เอีย นั่งดีวะ ถึง10เหรอถึง10จะลุกนั่ง3 ครั้งค่ะลุกนั่ง 3 ครั้ง พี่เบียร์หวัดดีค่ะ
แม่มันลูกเหลือเอียงกูเกินกู
แบบโคมเนี่ย โคมไฟ งั้นบวกของเก่าก็อีก5ไงถ้า ลุกนั่งเลยปะเดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม สามเดือนเลยเด้อ
โอ้เปิดเสียงลำโพงนะ
The Bluetooth device is ready to pair.
เห็นไหม เร็วเกินไป
Is connected successfully.
ซอไปเอา L5G สวัสดี นี่ เอ้ย เดี๋ยวลงไป